ครั้งหนึ่ง ณ ป่าใหญ่แห่งเมืองสาวัตถี มีภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปกราบทูลถามพระพุทธองค์ด้วยความสงสัยว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ จะทำอย่างไรหนอจึงจะสิ้นทุกข์ได้ พระพุทธองค์ตรัสตอบด้วยอุปมาอันแยบคายว่า การปฏิบัติธรรมนั้นเปรียบเหมือนการจับงู หากจับผิดทาง งูย่อมแว้งกัด ก่อทุกข์แก่ผู้จับ แต่ถ้าจับถูกทางย่อมไม่เป็นภัย และยังอำนวยประโยชน์ได้ฉันนั้น พระองค์ตรัสว่าผู้ใดเรียนธรรมะ แต่ไม่เข้าใจด้วยปัญญา ไม่ประกอบด้วยสติ ย่อมเหมือนจับงูผิดที่ แม้ธรรมะก็นำโทษมาได้ แต่ผู้ใดมีสติ คอยกำกับทุกอิริยาบถ เห็นกายใจตามความจริง ย่อมเหมือนจับงูถูกทาง คือใช้ธรรมะอย่างถูกต้อง นำพาไปสู่ความสงบและความพ้นทุกข์ ดังนั้น พระองค์จึงสอนว่า หัวใจของการปฏิบัติมิใช่อยู่ที่รู้มาก แต่คือมีสติรู้เท่าทันตนเองอยู่เสมอ เมื่อสติปรากฏ ทุกข์ย่อมคลาย เมื่อสติสมบูรณ์ ทางหลุดพ้นย่อมเปิดออก